หนึ่ง
สวัสดีครับพวกเรากลุ่ม6
สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมาทำแลบเรื่องการหาความถ่วงเฉพาะของชนิดเม็ดหยาบครับ
วัสดุและอุปกรณ์เป็นยังไงไปดูกัน
ขอบข่าย เพื่อทำการทดสอบหาค่าความถ่วงจำเพาะของวัสดุมวลหยาบขนาดเม็ดที่โตกว่าเบอร์ 4 4.75 มิลลิเมตร แบบ Bulk Specific Gravity แบบ Apparent Specific Gravity และการหาค่าปริมาณของน้ำที่ซึมเข้าไปในเนื้อวัสดุครับ เครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ 1. เครื่องชั่งน้ำหนัก 2. ตะกร้าลวดตาข่าย และเครื่องชั่งสปริง 3. ถังชามหรืออ่าง 4. ผ้าซับน้ำควรจะเป็นผ้าแห้ง 5. ตู้อบครับ ขั้นตอนนี้คือการคัดเลือกหินขนาด 3/4 นิ้ว 1/2 นิ้ว และ 3/8 นิ้วครับ เพื่อจะทำการมาใช้ในการทดลองหาค่า พอได้หินทั้ง 3 ขนาดที่คัดเลือกไว้แล้ว นำหินทั้ง 3 ขนาดมาชั่งให้ได้ปริมาณ 2 กิโลกรัมครับ พอได้หิน 2 กิโลทั้ง 3 ขนาดแล้ว นำหินทั้ง 3 ชนิดมาเติมน้ำใส่ถัง และทำการแช่น้ำไว้เป็นเวลา 24 ชั่วโมงครับ เมื่อครบ 24 ชั่วโมงที่ได้แช่น้ำเอาไว้แล้ว นำหินขึ้นมาเทน้ำทิ้งออกจากถัง ส่วนหินที่ยังเปียกอยู่ก็ใช้ผ้าแห้งซับน้ำออกจากหินครับ พอซับน้ำหินทั้ง 3 ขนาดเสร็จแล้ว นำมาชั่งในน้ำโดยใช้อุปกรณ์ก็คือตะกร้าลวดตาข่ายพร้อมกับเครื่องชั่งสปริงครับ ขั้นตอนนี้ก็คือการเทหินลงไปในตะกร้าลวดตาข่ายครับ พอเสร็จแล้วนำเครื่องชั่งสปริงมาเกี่ยวไว้ในหูของตะกร้าลวดตาข่าย หลังจากนั้นทำการปล่อยทิ้งไว้ลงไปในน้ำในถังที่เราเตรียมไว้ครับ และอ่านค่าของเครื่องชั่งสปริง ตรงนี้จะเป็นข้อมูลจากเครื่องชั่งสปริงของหินทั้ง 3 ขนาดที่เราได้ชั่งน้ำหนักไว้ครับ หลังจากที่ชั่งน้ำหนักหินทั้ง 3 ชนิดในน้ำแล้ว นำขึ้นมาอบในตู้อบแห้งที่อุณหภูมิ 110 องศาเซลเซียส อบทิ้งไว้เป็นระยะเวลา 24 ชั่วโมงครับ พอครบ 24 ชั่วโมงแล้ว นำหินทั้ง 3 ขนาดออกจากตู้อบแห้ง ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นที่อุณหภูมิห้องก่อน แล้วจึงนำไปชั่งน้ำหนักครับ วิดีโอตรงนี้คือค่าของหินขนาด 3/4 1/2 และ 3/8 ที่ชั่งน้ำหนักออกมาได้ครับ ตารางผลการคำนวณจากการทดลองครับ วิเคราะห์ผลการทดลอง จากการทดลองหาค่าความถ่วงจำเพาะของวัสดุชนิดเม็ดหยาบ ซึ่งโดยทั่วไปความถ่วงจำเพาะของหินมีค่าอยู่ในช่วง 2.4 ถึง 3 ค่าที่ได้จากการหาค่าความถ่วงจำเพาะของหินทั้ง 3 ขนาดได้แก่ Bulk Specific Gravity Apparent Specific Gravity Water Absorption ค่าที่ได้อยู่ในช่วง 2.6 ถึง 2.7 ซึ่งอยู่ในช่วงค่าความถ่วงจำเพาะของหิน ส่วนร้อยละการดูดซึมของน้ำ พบว่ามีหินขนาด 3/8 มีการดูดซึมน้ำที่มากกว่าหินที่มีขนาด 3/4 และ 1/2 ครับ สรุปผลการทดลอง จากการทดลองหาค่าความถ่วงจำเพาะของวัสดุชนิดเม็ดหยาบทั้ง 3 ขนาด ได้แก่ 3/4 1/2 และ 3/8 ค่าที่ได้จากการทดสอบความถ่วงจำเพาะของหินทั้ง 3 ขนาดได้แก่ Bulk Specific Gravity Owen ของขนาด 3/4 1/2 และ 3/8 เท่ากับ 2.658 2.555 และ 2.375 ตามลำดับ Bulk Specific Gravity ของ Surface ของขนาด 3/4 1/2 และ 3/8 เท่ากับ 2.678 2.596 และ 2.504 ตามลำดับ Apparent Specific Gravity ของขนาด 3/4 1/2 และ 3/8 เท่ากับ 2.712 2.664 และ 2.727 ตามลำดับ Water Absorption ของขนาด 3/4 1/2 และ 3/8 เท่ากับ 0.76 1.60 และ 5.44 ตามลำดับครับ